คลิปวิดีโอนี้ผมสิเฮ็ดไว้ให้เป็นที่ระลึกนะครับผมนะก็เตรียมการจัดผ้าจัดหยังครับเพื่องานศพของพ่อผมเนาะพ่อผมเผามื้อวันพุธที่ยี่สิบแปดนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเดือนมิถุนายนครับผมสิเก็บภาพบรรยากาศของคนที่ว่ามาร่วมงานมาซอยจัดผ้าของมื้อนี้ครับเนาะคือสิมีน้าปองครับน้าปองอยู่ขวามือนุ่งเสื้อสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ชุดขาวจะเป็นแม่ชีแพรครับแม่ชีแพรเอ่อณวัดบ้านหนองเรือครับก็ผมกับก็มีหลายคนอยู่ครับที่ว่ามาซอยนะครับจัดผ้าครับอันนี้อันนี้น้าปองครับน้าปองเนาะน้าปองครับวัดบ้านหนองเรือครับตำบลตำบลท่าตะเกียบอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับเนาะก็มีหลายคนอยู่ครับแต่ว่าผมอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดต้องขออภัยนะครับที่ว่าผมบ่ได้เอ่ยชื่อแล้วก็บ่ได้ถ่ายเหมือนทุกคนเพราะผมบ่มีเวลาที่ถ่ายเอาไว้นะครับเนาะครับก็เป็นเป็นที่ระลึกสำหรับลูกหลานครับไอ้เสื้อสีเขียวนั่นคือบางรอครับบางรอนะครับก็ซอยงานผมดีดีครับตลอดอ่าสามมื้อสี่มื้อสี่คืนก็จนว่าแล้วอืมซอยเตรียมของเตรียมหยังจัดเอาเอาหงอาหารจัดโต๊ะจัดเตียงก็ให้ซอยดีครับเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศรอบเมนเมเมทูเมนอะไรเมทูเนาะอืมนี่ครับผมอาที่ว่าติดติดขัดขัดเด้อครับเพราะว่าผมบอกว่าสดเลยบ่ได้เขียนสคริปต์บางเลาะเสื้อสีเขียวครับนี่ครับผมนะกับคนเฮากับชีวิตเกิดมาก็จบสิ้นด้วยหมู่นี้นะพี่น้องเลยครับนะตายทุกคนครับตายทุกคนนะครับอันนี้ผูกผ้าผูกผ้าสีดำครับดำขาวครับเป็นงานดำขาวขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่น้องบ้านหนองเรือนะครับแล้วก็มาหมู่บ้านข้างเคียงนะครับเนาะที่ผมบ่ได้บ่ได้เอ่ยชื่อไอ้หันหลังมานี่คืออันนี้นะครับนี่อ่าซ้ายมือนี่คือทิดแก้วครับคนเมื่อกี้เนี่ยทิดแก้วนะครับอ่าผมก็ดีบอกไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมบ่อยากเปิดเสียงในงานนะครับเพราะว่ามันมีเสียงเพลงนะครับนะเสียงเพลงของที่เขามาเปิดเครื่องเสียงครับก็เลยเอาก็เลยพากเว้าดีกว่านะครับเนาะแต่ที่ว่าผิดว่าถือก็ต้องขออภัยนะครับอันนี้เป็นเป็นฝีมือผู้ค้าหลายคนซอยกันครับอันนี้เป็นดอกไม้ที่ว่าพ่อมักนะครับก็ขอบคุณหลวงพี่ยงหรือว่าอาจารย์ยงนะครับเพิ่นมีน้ำใจมาจัดดอกไม้จัดยังไงเพิ่นบอกว่าพ่อผมเพิ่นมักมักกระถางดอกไม้มักแห้งมันนะว่าเพิ่นเลยมาจัดให้ครับอย่างสวยๆงดงามนะครับผมนะผมถ่ายเบิ่งยอดปันผลครับมันควรออกนี่นี่ครับพี่น้องชีวิตคนเฮานะเจ้าจะได้ไปคิดว่าเจ้าสิบ่ตายนะครับเนี่ยจุดจบตรงนี้นะครับพี่น้องอันนี้ลูกพี่พันธุ์ครับคนที่ว่ามาผูกขานะครับใส่มือกับนาปองนะครับใส่มือขวามือหลวงพี่พันธุ์ครับลูกพี่พันธุ์ครับผม อันนี้แม่ซี่แพรครับผมแม่ชีแพรครับ เพิ่นก็มีน้ำใจมาซอยมาซอยอีกแรงหนึ่งนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณแม่แม่ชีแพรนะครับเด้อขอบคุณหลายนะครับ อ่าที่มาซอยผูกผางานของผมเนาะงานของพ่อผม อ่าคนฝั่งขวานทีลาครับแล้วก็คนตรงกลางนั้นจานเปนะครับผมเนาะจานเปอันนี้ลูกพี่คมนะครับเสื้อสีส้มนะครับส่วนฝั่งซ้ายมือเป็นไอเสี่ยงครับที่ว่าใส่หมวกนะครับเนาะ ครับนี่คุณพันธ์นะครับกับน้าป่องสองคน เมซี่เพลนะครับ ผมก็ที่ทายวนไปวนมาแบบนี้แหละพี่น้องครับนะเพิ่นก็ซอยผมดีดีนะปองเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณนะหลวงพี่พันธ์ก็ เป็นผู้มีพระคุณสำหรับผม ก็คือยังว่าฟังนะครับตอนแรกแหละขอบคุณหลายครับที่ว่าผมไม่ได้ลงคลิปนี้ครับเนาะผมบ่มีเวลาถ่ายจังว่าฟังครับอืม ขอบคุณที่ซอยงานผมนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณหลายๆคนที่ว่าผมบ่ได้บ่ได้เอ่ยชื่อนะขอบคุณแม่ครัวแม่ครัวทางวัดนะครับที่ไปช่วยงานผมนะครับ เอ่อเพิ่นมีน้ำใจไปซอยขอบคุณมากๆนะครับผมผมจะไม่ลืมพระคุณเลยนะครับแล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับที่ผมขอบคุณมากๆเลยคืออาจารย์เปหรือว่าอาจารย์นิ่งตองนะครับเพิ่นเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในงานผมเลยนะครับขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อ